เอาขึ้นยังไงครับนี่
เราแมคโคร
เรา ไม่โคบ่ เสร็จแล้วเรียบร้อย
ครับ
<laughs> ภารกิจสูบน้ำเสร็จหมดแล้วครับ รอแมคโครมายก หันมาฝั่งนี้บ่
ปิดครับปิดแล้วก็เดี๋ยวให้มันเข้าแนวนี้ก็ใช้แมคโครลากหัวออก
อ๋อลากไปฝั่งนี้เลย
ครับ
คันไหนจะมาเหรอ
มีคันเหลืองคันนึง
อันนี้กี่ชั่วโมงครับ
จากน้ำเมื่อวาน
เออ
จากเมื่อวานสูบไป เที่ยงวันถึงเที่ยงวันอีกวันครับ24 ชั่วโมงครับ
อ๋อ24 ชั่วโมง
ครับ
โอ้ เกลี้ยงเลยเนาะถ้าไอ้สูบเล็กๆนี่ ทั้งวันก็2-3 วันก็ไม่แห้งหรอกมั้ง
น่าจะเป็นอาทิตย์ครับ
<laughs> มาเป็นอาทิตย์เหรอ
วันที่มันไปโดนที่มันไปเยอะมันไปเยอะตอนที่ว่าสูบเที่ยวแรกแล้วน้ำฝนมันมาสูบเที่ยวแรกไป39
อ๋อ
ชั่วโมง
39 ชั่วโมง
แล้วมันก็ลงมาเทลงมาหมด
อ๋อ
ลึกกว่าเดิมครับ
ครับ
แล้วก็มาเริ่มสูบใหม่เมื่อวานต้องมาน้ำปิ่มล้อเนี่ยครับ
อืม
ยังแห้งก็24 ชั่วโมงครับ
แห้งเลยเนาะ อันนี้ถ้ามาอีกก็เต็มอีกเพราะว่าน้ำจุดศูนย์รวมอยู่ตรงนี้เนาะโอ้ตาย
ใช่ครับแต่มันต้องกั้นเขาทำงานตรงนู้นนะครับต้องกั้นตรงนู้นแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดทางนี้ให้น้ำมันวนออกนี้ได้
ครับ อ๋อ น้ำวนออกฝั่งนี้
ใช่ครับ
อันนี้ไปไหนต่อครับ
ประโคนชัยครับ
คนชัย
ครับ
อ๋อ สระใหญ่แบบนี้ไหม
พื้นที่50 ไร่ครับผม
อู้50 ไร่เลยนะ
ครับ
กี่วันนะ50 ไร่อะ
มันไปอั้นด้วยทางน้ำครับพี่ทางน้ำมันไปต้องผ่านหมู่บ้านไป
อืม ครับ
สูบเร็วไม่ได้ได้แค่ไปได้แค่ปล่อยเรื่อยๆครับ
อ๋อ ค่อยค่อยๆไป
ใช่ครับถ้าสูบแรงท่วมชาวบ้านเดี๋ยวชาวบ้าน
อ๋อ
โวยวายครับ
<laughs> ช่วงเขาทำนาด้วยเนาะ น้ำท่วมนาเขา
มันผ่านในหมู่บ้านเลยครับพี่
เหรอ
ไอ้หนองละแซซันกลางเมืองประโคนชัยกลางเมืองประโคนชัยครับ
อ๋อ
ตรงนั้นเราสูบแรงไม่ได้ได้แค่ปล่อยเรื่อยครับ
ได้แค่ค่อยๆไป
ใช่
โอ้หลายวันเนี่ยน้องงั้นนะ
ประมาณ5 วันน่าจะเสร็จครับ
อืม
น้ำมัน ถ้าทางน้ำดีๆ น้ำลง50 ไร่เมตรใช้เวลาก็ไม่เกิน2 วันแล้วครับ
อ๋อ 2 วัน
แต่นี่ทางน้ำมันไม่ได้
ครับ
สูบแรงเกินมันก็ไปล้นออก
50 ไร่เนี่ยประมาณกี่วันนะถ้าแบบสะดวกสะดวกอ่ะ
1 เมตรอะครับน้ำเท่าไหร่ครับ
มัน1 เมตรอ่ะ50 ไร่เนี่ย
วันละฝาครับ
โอ้ สูบได้เยอะ
ตัวนี้มันพิกัดอยู่ประมาณวันละ40 ไร่ต่อ1 เมตรครับ
อืม
35-40 สบายสบาย
ครับ
อยู่ที่ทางน้ำเป็นหลักครับ
เครื่อง ถ้าทางน้ำดีก็
ใช่
สะดวกสะดวกกับเร็วเนาะ
ใช่ครับ
ดูอันเนี่ยอันนี้กี่นิ้วนะ
16 นิ้วครับ
16 นิ้ว เอาลากไปอย่างเงี้ยลากตามทางตำรวจไม่ว่าอะไรบอก
ไม่ครับ
เหรอ
เพราะโดยมาก
เห็นลากมาจากนู่นน่ะประโคนชัยอ่ะ
ใช่ครับก็โดยปกติก็ เวลาน้ำท่วมน้ำอะไรผมก็ไปช่วยเหลืออยู่แล้ว
อ๋อ ก็คือช่วยเหลือ
ช่วยเหลือประชาชนให้
เออเขาน่าจะเห็นใจเราเออ <laughs> ช่วยเหลือประชาชน พวกน้ำท่วมน้ำอะไรนี่เห็นเนี่ยสูบซิ่งไปเยอะเลยเนาะ
ของผมนั่นแหละครับ
อ๋อ นี่ครับช่วยชาวบ้าน
อันนี้ต้องเก็บทุนไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราไปช่วยชาวบ้านเดี๋ยวไม่มีทุน
เก็บทุนไว้ <laughs> เดี๋ยวไม่มีทุน ปีนี้น่าจะไม่ท่วมหรอกมั้งท่วมไหมดูดูไป
น้ำมันเอาแน่เอานอนไม่ได้พี่
ครับอืม
บนมันจะท่วมก็ท่วมเรื่อยๆ <laughs> ขนาดนางรองไม่เคยท่วมปีแล้วยังท่วมเลยครับ
อ๋อ แล้วเอาคันไหนมาลากอ่ะ
คันนี้ครับ
XCMG คันนี้ลาก
ใช่ครับ
ลากไม่ได้บ่
ได้ น้ำหนักมันไม่เยอะพี่น้ำหนักมันแค่3
หมอ
ตันกว่า
อ๋อแล้วเราไม่ต้องบังคับตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ต้องครับเดี๋ยวมันจะมีตัวต่อ
อ๋อตัวต่อ
เป็น คล้ายๆหักมันเป็นคล้ายๆหักไอตัวล็อกตัวเบรกครับ
ไอ้ ฝั่งนี้อยู่ข้างหลังเลยใช่ไหมอันนี้อยู่หน้าลากเวลาลาก
มันอยู่หน้าครับ
อ๋อนั่นอยู่หน้าเหรอ
ครับ
อ๋อ มันจะขึ้นคล่อมแบบนี้เลยใช่ไหม
ไม่ครับมันก็อยู่ไปวิ่งเนี่ยไปตามเนี้ยครับ
อ๋อ แล้วเห็นล้อตัวนี้อ่ะล้อตัวนี้ล่ะล้อตัวนี้ก็
เดี๋ยวล้อตัวนี้มาใส่ครับ
ใส่ข้างหน้า
ใช่ครับ มันก็ล้อมันไม่แตะพื้นอยู่แล้วครับล้อมันลอยจากพื้นมันจะมีหัว
อ๋อลอยจากพื้น
มีเป็นคล้ายๆหัวสวมลงไปไอ้ตรงเดือยที่อยู่ตรงหัวสูบอะ
ครับ
ไปปักอยู่ไปปักแล้วก็ใช้เบลต์ล็อกอัดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเราก็ลากต่อหัวลากกับท้ายรถอีกทีหนึ่ง
<laughs> ไปเรื่อย
ใช่ครับประมาณ30
ๆอ๋อ
ความเร็ว30-40
ครับ
เพราะน้ำหนักมันเยอะกว่าน้ำหนักรถรวมเป็นเสร็จของอุปกรณ์ด้วยอยู่บนรถก็แค่2 ตันบวกๆแต่อันนี้มัน3 ตันกว่าเราก็เลยขับได้แค่นั้น
อ๋อ ขึ้นเนินขึ้นอะไรได้สบาย
ได้ครับพี่
อ๋อ รถก็ไม่ใช่โฟร์วินเลยเนาะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อธรรมดา
ใช่ครับ
<laughs> ลากได้สบายสบายเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เอาไว้บังคับเวลาเราขับไปใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้ล้อนี่ก็เคลื่อนไปด้วยใช่ไหมเวลาเราขับไปอ่ะ
เคลื่อนด้วยครับแต่เดี๋ยวเวลาตอนลากเราจะถอดไอ้นี่ถอดระบบตัวเดินตัวบนออกไม่ให้เกียร์ระบบเกียร์หมุนระบบอะไรมันหมุน
อืม
ก็คือให้มันหมุนแต่ล้อข้างล่างอย่างเดียว
สามล้อเลยเนาะ
6 ล้อครับทั้งหมด
ข้างข้างละสามหกล้อ
ครับ
น่าจะแรงน่าดูเลยเนาะ <laughs> อ๋อรถไมคโครไม่มาสักทีจ้ะ
แม่แม่ตามรถแมคโครดีกว่าเดี๋ยวฝนลงเราจะลำบาก
เออฝนมา
พอพี่ออกกันได้แล้วแหละอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้ถ้าเรารับจ้างนี่ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ชั่วโมงละ500ครับ
500ถ้าเหมาก็อีกอย่างหนึ่ง
เหมาก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่
เคยขาดทุนไหมเหมาแล้วขาดทุนมีไหม
ขาดทุนไหมมันไม่มีคำว่ามันถามว่ามันขาดทุนไหมมันไม่ขาดทุนนะพี่มันเหลือมากเหลือน้อย
ไม่ ไม่ขาดทุนเนาะ อ๋อ
บางทีงานพวกกัน
ครับอันนี้ก็ได้หลายชั่วโมงได้มาตรงนี้เนาะ
<laughs> คนรู้จัก ตรงนี้เบ็ดเสร็จแล้วที่น้ำไหลมาจากภูเขาด้วยสองลูกมันด้วยก็อยู่ประมาณ60 ชั่วโมงครับ
อืม
ก็ประมาณ30,000 บาท
30,000
แต่ก็ใช้เวลาอยู่ที่นี่นานใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ1 2 3 4 วัน5 วัน
5 วันเราไม่ได้สูบด้วยเนาะเราจอดเฉย
ใช่ครับแต่ยังเราไม่ได้สูบค่าลูกน้องเราต้องจ่ายครับ
ๆอ๋อต้องจ่ายค่าลูกน้องอีกค่าเฝ้า
ค่าลูกน้องค่ากินก็
ค่ากินค่าอยู่
วัน วันหนึ่งก็ตกประมาณ1,000 กว่าบาท2,000
อ๋อครับ
มันไม่เหลือเยอะครับแต่มันมีงานให้เราทำตลอดก็โอเคแล้ว
ครับ
เศรษฐกิจอย่างนี้พี่
ครับหายากเนาะงาน
ใช่ครับ เหลือมากครับเหลือวันหนึ่งเหลือเข้ากระเป๋าวันไม่ต้องเฉลี่ยครับทำงานด้วยไม่ทำงานด้วยเหลือวัน5-6 พันก็เอาแล้วครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ
แต่เราจะไปอาศัยช่วงได้ช่วงหน้าน้ำอย่างหน้าน้ำออกหมด5 ตัวอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เหลือวัน
อ่ะแล้วไม่ได้ไปแถวภาคกลางเลย
ภาคกลางผมมีชุดหนึ่งครับ
อ๋ออีกชุดหนึ่งอันนี้อยู่แถวบุรีรัมย์
มาอยู่ที่บุรีรัมย์ 3 เครื่อง มาอยู่ที่บุรีรัมย์3แล้วก็อยู่ที่ภาคกลางตอนนี้รวมๆด้วยในทีมงานด้วยก็ประมาณ5-6
สาม
ลำครับ
โอ้ <laughs> นี่ครับสูบน้ำซิ่งแป๊บเดียวแหละดูอะน้ำเขื่อน ถ้าสูบจริงๆก็2 วันถ้าน้ำมันเยอะขนาดเนี้ย2 วันน่าจะจบเนาะจบไหม
เมื่อวานวันเดียวครับ
วันเดียว อ๋อ
แต่มันไปโดนน้ำฝน
เออถ้าไม่
ที่มันไปเสียเวลาช่วงน้ำฝนที่มาชุดแรกสูบชุดแรกจะชุดแรกที่ผมสูบเนี่ยที่น้ำมันเต็มเนี่ย
ครับ ครับ
ผมสูบไปแค่20 ชั่วโมงเองครับ
อืม
20 กว่าชั่วโมงนิดๆเองประมาณ24 ชั่วโมงเหมือนกัน
อืม
แล้วน้ำมันก็ลงมาเต็มเต็มแล้วเราก็สูบไม่ไหวเราก็มันไม่ได้สูบไม่ไหวสูบมันสูบไหวแต่ คือทางน้ำมันไปได้เราก็ช่วยเราก็ออกความคิดเห็นให้เจ้าของอ่ะ
ฮะ ก็คือลดต้นทุน <laughs> เออไม่เปลืองค่าใช้จ่าย
เปิดไปเพื่อเราไม่ต้อง เพื่อมันไม่ต้องเปลืองค่าใช้จ่าย แล้วเวลาให้น้ำมันนิ่งน้ำนิ่งปุ๊บเราก็สูบต่อ
ให้กับ อืม
ที่มันไหลไปไม่ได้แล้ว เศรษฐกิจอย่างนี้พี่
ครับ
ราคาน้ำมันอย่างนี้ช่วยได้ก็ช่วยกันไป
อุ่นน้ำมันเพลง
แพงมาก
แพงอันนี้ชั่วโมงกี่ลิตรเนี่ย
ชั่วโมงเฉลี่ย
ถ้าโดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยวันนี้ผมคิดออกมามันอยู่ประมาณ13 14 ลิตร
โอ้13-14 ลิตร
มาเปลืองตอนเมื่อคืนที่เราเร่ง
อืม
เพราะเราต้องการให้มันแห้งเพื่อให้การกั้นคันตรงนู้นได้ไม่งั้นเดี๋ยวเรากั้นคันไม่ได้
ครับ อ๋อ
เอาเปลืองเมื่อคืนเฉพาะเมื่อคืนชั่วโมงหนึ่งตกมีที่เร่งครับ ไอ้ตรงเนี้ยคอเทอร์โบตรงเนี้ยแดงอ่ะก็ชั่วโมงตกเกือบ20 ลิตรครับ
อันนี้แดงเลยเหรอ
ใช่
โอ้ โห สูบทั้งคืนก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ครับอากาศมันเย็นแล้วอุณหภูมิระบบการระบายความร้อนมันโอเคมันผ่าน
เออ อืมผ่าน
ใช่ครับ
แปลว่าเครื่องมันสุดยอดเลยเนาะเร่งไว้ตลอดเหมือนเครื่องไมคโครหรือมั้งเนาะดูดูไปเนาะ
และหนักเร่งมากกว่าเครื่องไมโครครับ
หนัก หนักกว่าเครื่องไมคโครอีก
ใช่ครับ
โอ้
อย่างกรณีเมื่อคืนเนี่ยที่เราจะเอาน้ำเมื่อคืนน้ำยังเหลือเป็นเมตรนะพื้นที่เนี่ย
ครับ
ใช้เมื่อคืนใช้เวลาถึงตอนเช้าเนี่ยน้ำยุบไปประมาณ 80-90 เซนนะครับแล้วมาเก็บตอนเช้าตอนสายรอพอร์ตรออะไรอีกหน่อยเพราะตรงนี้เขาจริงๆมันก็ทางนี้มันก็สูบมาได้หมดนะพี่แต่ทีนี้
อืม ครับ อืม
คือ
เขาใช้แค่ตรงนี้แค่นี้
เขาใช้แค่ตอนมาตรงนู้น
<laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว
เราก็ ใช่ครับ
ทีนี้ก็ต้องบล็อกเองแล้วแหละ
ใช่
ถ้าไม่ทันก็ต้องมาใหม่เสียค่าใช้จ่ายอีก
ไม่ครับถ้าบล็อกอยู่บล็อกตรงนี้ก่อนทำงานเสร็จเพราะตรงนี้เป็นที่รับน้ำแล้วก็มันไหลลงแล้วก็
<laughs> นะ อ๋อมันจะปล่อยตรงนี้
ใช่ครับพี่
ตรงนี้จะเป็นทางน้ำที่เขาเปิดไว้ให้อยู่
ใช่
ฝั่งโน้นครับ โอ้ วันนี้มันเครื่องอะไรเครื่องเท่าไหร่เนี่ย
315แรงครับ
โอ้ ใหญ่เลยเนาะ
เล็กแล้วครับพี่
เล็กอันเนี้ย
คนนี้เล็กสุดในบ้านแล้วพี่
ใหญ่สุดเท่าไหร่ครับ
21 นิ้วครับพี่
โอ้
อยู่ที่หนองกี่นะครับ
น้องกีทำงานที่ไหนครับ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง
อ๋อตอนนี้ยัง
รอไปงานที่กาฬสินธุ์
อืม
อีก200
แปลว่าอยู่โซนภาคอีสาน ไปได้หมดเลยใช่ไหม
ไปได้หมดครับพี่
อ๋อ
อย่าว่าภาคอีสานเลยใต้ผมก็ไปพี่ใต้เหนือก็ไปหมด
อืม
แต่แค่ว่าเวลาไปไกลเราก็เอารถโรเบตใส่เอา
อ๋อเอาใส่โรเบตไป
ใช่ครับถ้ามาใกล้ๆหรือว่ามันไม่ไกลมาก80 โล100
อันนี้มัน
โลก็ลากได้
ไอโรเบตนี่มันเลยไหม
ตัวนี้ไม่เลยครับตัวนี้จะพอดีครับ
พอดี
แต่ถ้าเลื่อนเลยออกมาหน่อยไม่เยอะครับประมาณเมตรเดียว
อืม
แต่ถ้าเป็นตัวยาวของผมอ่ะ20 นิ้วที่ยาว16 เมตรนะครับ
อู้16 เมตรเลยเหรอ
16 เมตรเฉพาะตัวท่อไม่รวมเครื่องรวมเครื่องยืดไปอีก3 เมตร 50ก็เท่ากับ19 เมตร 50ตัวนั้นเลยครับตัวนั้นเลยออกมาประมาณ4 เมตร สำหรับโรเบตพิเศษนะครับโรเบตพื้นที่ใช้งาน15
ครับ
เมตรพื้นที่ใช้ตัวโรเบต16 เมตรพื้นที่ใช้งาน13 เมตรนะครับ
ครับ
ได้เลยออกมาประมาณ4 เมตร
เลยก็ไม่เป็นไรมั้งผูกธงแดงแล้วก็ไป
ก็ผูกธงแดงแล้วก็ตำรวจเขาก็ไม่ค่อยกวนเพราะเราถือว่า
ครับ
หลายๆครั้งเราก็ช่วยสังคมคือ
ครับช่วยสังคมเยอะ
ใช่ถ้าเราขอทำงานเวลาถึงเราทำงานเราขอเป็นทุนในการบางที
<laughs> เออ เออ
เราไปช่วยเนี่ยเราไม่ได้ช่วยสังคมเราไม่ได้คิดเงินไงครับ
ครับ
มันก็
ก็คือ น้ำมันก็น้ำมันเราเวลาเราไปช่วยหรือว่าเขา
น้ำมันของก็เขาก็จะเรียอะไรกันมาครับ
เออเขาเรียกอะไรครับ
ใช่ครับ
ให้กับทางเราเนาะถ้าน้ำมันเราก็
ก็คือเหมือนเราไปเราเพราะน้ำมันวัน
ไม่ไหวหรอกเนาะ <laughs> เราเอาแต่ตัวเครื่องไป
ใช่ตัวเครื่องไป
เออน้ำมันก็ช่วยกัน
ใช่ครับ คืนกำไรให้สังคม
คืนกำไรให้สังคมได้บุญ
เอา
<laughs> โอ้ดูฝั่งเนี่ย นึกว่าได้เอาไมคโครยกขึ้นไปเลยอ๋อมันสามารถเคลื่อนลากไปตรงนี้ได้ ไม่จมเนาะ
ฮะ
จมไหมตรงเนี้ย
ยังไม่รู้ครับพี่
นะ ตอนลงมาล่ะ
ตอนลงมายกมานี่แหละครับ
อ๋อ
กำลังนั่งมองอยู่ว่าจะลากหรือจะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะลมดิ
ก็เดี๋ยวเวลาไปก็เราไม่ขับครับเรา
อ๋อให้เขาลากไป
บิดให้ได้ก่อนบิดให้ได้องศาปุ๊บ
เออ
แล้วเราก็ย้ายเบลต์ไปคล้องที่หัวแล้วเราก็แบ็คโฮลากไปก่อนถึงมันพ้นตรงนี้ปุ๊บเราก็ค่อยไป
อ๋อ ไอ้ฝั่งนู้นมันแข็งอยู่ แต่ตอนนี้ก็ ทำแค่ตัวเดียวอีก
ตอนนี้ทำงานอยู่ตัวเดียวครับเพราะ
อ๋อ
ทีมงานอยู่ที่นครปฐมทำงานอยู่ที่นครปฐมด้วย
ครับ
ตอนนี้ก็ลงอยู่ที่นครปฐมไซต์เนี้ยลงที่นครปฐมอีกลำหนึ่ง
อืม
ก็มันก็มีงานหลายที่ครับแต่ทีนี้บางทีเราคนเราไม่พอมันไม่ทันมันก็มีครับ
<laughs> ไม่ทันก็มี
พอดีพนักงาน หลังเจ็บไปคนหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลย รับงานเท่าที่เราทำไหวเพราะต้อง save ตัวไว้เวลาถึงหน้าน้ำงานค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำ
ครับ รายได้ค่อนข้างจะดี โอ้ไมโคร ไม่มาแล้วมั้ง